โอเคคลิปนี้ก็ฝากตั้งแต่ก็สวัสดีทุกคนวันนี้ช่องไปทานนะก็ ผม ก็ได้หาผู้ช่วยในการทำคลิปมาคนใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าเจ้าตัวแกจะได้มาออกคลิปนิ้วแบบคุย คุยตอนไหน เดี๋ยวผมก็ อ่ามาคลิปสองคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้ไม่ได้เขาเป็นทีมงานแล้วก็ผมนี่จะมารีวิวตัวของ Galactic Titan ทุกคนแล้วก็ตัวของ Void Titan Clockman ส่วนหน้าไม่จำเป็นทุกคนก็ไปกันเลย ผมขอตัดไปตอนที่ผมเกมนะผม โอเค ตอนนี้ก็ตัดมาตอนที่สามารถวางตัวของ Galactic Titan ได้แล้วทุกคนก็ skill เดี๋ยวค่อยให้ดูตอนท้ายกันทุกคนผมยังไม่ได้อัพ skill สุดเดี๋ยวถ้า skill สุดผมทำมีคลิปแยกด้วย ใช่ทุกคนก็นั่นแหละ ผมก็ได้ไปอัพแบบ assassin เพราะผมได้แลกมา เดี๋ยวท้ายคลิปให้ดูที่ผมไปแลกมาทุกคน ก็เดี๋ยวขอ แต่ไปตอนที่อัปเกรดได้จนถึงแต่ละขั้นนะทุกคน ขั้นที่สองก็ใช้เงินไปสองหมื่นห้าก็บวก damage มาเยอะอยู่นะทุกคนก็นั่นแหละ คลิปนี้ต้องการ ให้ไวๆหน่อยเพราะว่าผมจะรีวิวสองตัวด้วยไง ใช่ ถ้าถามว่าคลิปมาครับผมจะลงวันไหนกันทุกคน ก็อาจจะเป็นคืนนี้นะทุกคน รอเจ้าเด็กตัวแสบนี่มันไปหลับก่อนทุกคน ใช่ ลองไปหลับก่อน นี่อาจจะไม่ตัดเท่าไหร่เพราะว่า ขี้เกียจตัดละ เดี๋ยวไอ้ขั้นหนึ่งแสนเนี่ยต้องตัดนอนเพราะมันยาวนานไปทุกคน แล้วก็เกินไปมันนานมาก skill เดี๋ยวให้ดูตอนท้ายทุกคนตอนที่มอนมาเยอะ skill คือดูดทีเดียวเกือบตายนะทุกคนคือมันโกงมาก อัปเกรดไปเลย ก็แต่ตอนที่อะไรนะ อัปเกรดของไททันหนึ่งหนึ่งแสนทุกคน ก็หลังจากที่ผมอัพขั้นหนึ่งแสนได้ก็ผมจะมาโชว์ skill ทุกคน skill สิ่งนั้นทุกคนก็จะเป็น skill แบบนี้ทุกคนดูเข้าไปเลยในหลุมดำเนี่ยทุกคนดูมันโกงมากเลย skill เฮ้ยสิบทุกคนก็คืออันนี้คือการตีว่าตายมั้งโอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย แต่ว่าแค่นี้ก็ผ่านหมดนี่ได้แล้วทุกคนคือตัวมันเก่งมาก ก็แหละทุกคน ตัวมันเก่งนี่จะผ่านหมดนี้ไม่ได้คงไม่ใช่หรอกมั้ง ของ Galactic Titan เนี่ย เหมือนจะเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถแลกเกือบทุกอย่างได้แบบ Skibidi Tower Defense นะทุกคนก็ อัพแต่ละขั้นที่ก็ไม่ได้แพงเท่าของ Evil Secret Gen นั้นทุกคน เหมือนจะตีเป็นตัวของสเปซด้วยนะทุกคนก็ถือว่าโกงมากตัวนี้ ใครไม่มีนี่ก็ไม่แนะนำให้มีเพราะว่าโอกาสออกยาก แต่ถ้าใครมีแล้วก็ไม่ต้องไปแลกทุกคนเพราะว่ามันโกงมากตัวนี้ แล้วก็ราคาดีมากทุกคนตอนนี้ก็มีอยู่สี่มันเกือบเกือบมีอยู่เกือบสี่พันตัว ก็สิบเกือบสี่พันตัวเอาง่ายๆ คลิปดู Skibidi ของช่องคุณ Monster Up พรุ่งนี้จะลงครับผม ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้ ก็เดี๋ยวเล่นให้จบเลยแล้วเดี๋ยวก็ไปตาที่สองกันทุกคน โคตรชิลเลยตัวเนี้ยทุกคนดูดิดูความโกงของมันดิทุกคนมันโกงมากอ่ะ ใครคิดว่าตัวนี้โกงบ้าง ก็คอมเมนต์มาได้นะแล้วก็ ใครอยากผมเล่นด้วยหรือว่าแอดก็เม้นชื่อบอกมาได้ทุกคนใต้คลิปก็ ใครดูจบก็จะขอบคุณมากทุกคน ดูจบแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะอย่าลืม เอาไปเลยเอาสองปื๊ด ไปเลย ไปในเม็ดแบ็คโฮแล้วมันก็จะอยู่ฝั่งนู้นแฮะเฮ้ยแต่มันตายอยู่นะจำกัด damage นี่น่าจะเป็นตามไม่เลยทุกคน skill เวลสิบห้าเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะทำเป็นคลิปต่อไปนะเพราะว่า คือผมไม่ได้ฟาร์มเวลไว้ก่อน ผมไม่รู้ไงผมจะอัดคลิปอะ แล้วผมก็มาอัดคลิปหลาหลังด้วยเอาง่ายๆผมอัดคลิปล้าหลังด้วย เห็นพี่แตงสุ่มไปเกือบเท่าไหร่นะเกือบห้าหมื่น Robux อะ เออเออตายแล้ว เดี๋ยวตามไปตอนต่อไปตามต่อไปกันทุกคนก็ตัดไปตอนต่อไปเอ้ย อืมตอนนี้ผมก็ได้วางตัวของอะไรนะ Void Titan Clockman เรียบร้อยทุกคนก็ตัวนี้ก็โกงนะ อืม ตัวนี้ก็โกงอยู่ทุกคนก็อัพเต็มยังอัพไม่เต็ม จะคือจะขั้นให้ตัวตัวที่สามกันเพราะว่าตัวที่สองมันไม่ได้ เดี๋ยวไม่ใครมาค้นหรือเปล่า หรือเปล่า ไปไหนก่อนเนี่ยไปไหนกลับมาก่อนเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ไม่ไปผ่านตรงนี้ เออตัวแรกอย่างแรกทุกคนวางไป สองพันหกร้อยอ่ะอัพขั้นได้ห้าพัน อู้ damage เยอะเว้ย เอาขั้นได้ห้าพัน ดี พี เอส สี่พัน อัพไปขั้นหนึ่ง ดี พี เอส กลายเป็นแปดพันอืม แป๊บหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งขอไอ้วางตรงนี้ให้ครบก่อนก่อน แล้วก็ที่สามอัพจากแปดพันกลายเป็นหมื่นห้าทุกคนก็ถือว่าโกงอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ตัวขั้นต่อไปก็คือ skill นะทุกคน skill คือสายฟ้าใช่ไหม อืม เท่เว้ยตัวนี้เป็น skill พอดีเว้ยเคยวางได้ทุกคนอยู่ได้ด้วยก็คลิกสีไปเลยตัวนี้วางทั้งหมดสี่ตัวนะทุกคน นี่เดี๋ยววางให้ดูอีกตัวนึง ไม่ใช่ละอันอันนี้วางไม่ได้ทุกคนอันนี้วางไม่ได้อันนี้วางไม่ได้ ผมบอกตัวนี้วางไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่อยากวางนะคือคือมันเป็นคลิปของตัวตัววอยไง ไอ้ไม่นะโซน่ากูเป็นหนึ่งตัวไอ้เหี้ย ไม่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 ผมไม่ถูกจะสิ่งนี้เลยทุกคน อาจจะต้องเอาตัวของ Galactic มาช่วยเนี่ย ใช่ฮะจะต้องเอาตัวของ Galactic มาช่วยเนี่ยเพราะอุ้มเดี๋ยว สภาพว่าเขาคงตอนนี้ก็คือ เรียบร้อย ดู เรียบร้อยเลย อัพตัวของโซน่าผมได้โซน่าแบบเอสซีแล้วผมไปแรกมา หนึ่งทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่เกมใกล้จบเลย ก็ไม่ได้ตัดมากก็คือตัดมาแค่นี้กูดาว skill เท่าไหร่ร้อยห้าสิบวิว่ะก็ไม่ได้เยอะนะทุกคนถือว่าน้อยเลย ว่าเดี๋ยว skill มันโกงนะ skill เท่ด้วย ตัวเนี้ย ดูซิ skill เท่ด้วย โซน่าเป็นตัวฟาร์มทุกคน แล้วนี่ออร่าก็เท่ทุกคนดูดิ เท่มาก เสียงด้วยเว้ย ทำไมรอบนี้กูเล่นไม่มีเสียงเพลงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว อุ้ยเชี่ย โคตรดังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดังเกินไปเปล่านั่นน่ะ เอาคูดาวใช้เลยทุ่มเอาสายฟ้าอัดหัวเลย ไม่ต้องปุดไม่ต้องเกิดแล้วไม่ต้องขยับอะไร โอ้โหชิวมากทุกคนเลย ตบโซน่าตบรัวตบ ตบ ตบ ป้าบ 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 เอาจริงไม่ต้องลบตัวของนั้นก็ได้นะไม่จำเป็นลบ ดูให้แฮกเกอร์หมดโอเค ก่อนนั่นแหละทุกคน แป๊บหนึ่ง นะ โอเคเดี๋ยวขอ อนุญาตแป๊บนึง ก็น่าจะใกล้จะปิดคลิปแล้วอันนี้ก็เพื่อนผมเหมือนเดิม ใช่เพื่อนผมเหมือนเดิม หมาอ้วนนั่นแหละ ก็นั่นแหละมานี่ดิ โอเค เด็กน้อยมาแล้ว ก็ว่าทุกคนก็คลิปนี้มากทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวของการรีวิว skill แบบรายละเอียดของ Galactic Titan ที่ผมไปมาแล้วก็ที่จะเออที่ผมเอาไปแลกมาอะไรเนี่ย ให้ตัวเขาดีทุกคน สำหรับเพื่อนใหม่ก็เอาตัวดีๆไปเลยตัวแรกก็ตัวเงิน ให้ตัวเขาดีนะ สำหรับคนที่ทำตัวดีให้ตัวเขาดี ไม่ให้ขยะดีกว่าขยะไม่คุ้ม ตัวของนี้เป็นหนึ่งตัว ดีเจ ดีไปแล้ว รับซี่ สามสองหนึ่งไม่รับก็ไม่ให้อะอะไรง่ายไม่ใช่ไม่ให้นะทุกคนคือมันไม่มีเวลาอะไรเงี้ย ก็ไปแลกมาเกมนี้คนว่าคุ้มไหมก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมไปให้ดูผมไปแลกกับตัวของ พี พี ตัว พี พี นี่คนว่าคุ้มไหมว่าคุ้มมากเลยนะเนี่ยเนี่ย ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโดนคลิปนี้ก็ไม่มากแล้วนะคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมไปแล้วผมสวัสดีครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะไปแล้วผมสวัสดีครับ